สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับ เพื่อนๆครับมาเตือนกันฮะหากว่าใครกำลังขับรถอยู่ นะหรือว่าคุณกลับบ้านไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ เมื่อไหร่ดื่มแอลกอฮอล์ พยายามนะครับอย่าขับรถฮะ นี่ออกมาเตือนกันจริงๆนะครับเพราะว่าล่าสุดผมได้คุยกับคุณหมอแท้จริงที่เขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ท่านก็บอกนะฮะว่า เก้าจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับ หนึ่งในนั้นมีเพชรบูรณ์พิษณุโลกด้วยอุตรดิตถ์ด้วยนี่นะ หากเจ้าหน้าที่เขามีการตรวจสอบไปพบว่าตอนที่คุณขับรถ ใช่ไหมฮะแล้วเขาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคุณ แล้วมันเกินกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คุณจะโดนขังทันทีครับ ไม่ได้โดนจำคุกนะโดนขังครับเขามีที่สำหรับในการขังคุณ ทันทีให้คุณหมดอิสรภาพ นะดังนั้น ขอครับ เพื่อความปลอดภัย ทางถนนเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตของทุกคน นะฮะ พยายามครับอย่าขับรถขณะมึนเมา เพราะ จะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้ ล่าสุดนะครับ ในพื้นที่อุตรดิตถ์มีคนโดนจับแล้วเมาแล้วขับ วัดปริมาณแอลกอฮอล์มามากกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โดนขังทันทีครับไม่รอลงอาญา เก้าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดนำร่องนะฮะ นะในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง นะก็ฝากเอาไว้ครับเพื่อนๆครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเดินทางกลับบ้าน ในวันนี้ซะส่วนใหญ่ นะ หากว่าเป็นรถยนต์ส่วนตัวอันนี้อาจจะต้องระวังเยอะๆแต่ใครที่โดยสาร โดยเครื่องบินโดยรถประจำทางรถขสมกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรถตู้อะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะสบายหน่อย แต่พยายามครับพอถึงบ้านแล้ว นะในหมู่บ้านของคุณนะ เมาอย่าขับง่วงอย่าขับดีที่สุดครับ